แม่คะ เดี๋ยวเสื้อตัวเนี้ยซักให้หน่อยนะคะ พอดีพรุ่งนี้จะไปเที่ยวอ่ะอ๋อซักมือนะคะ
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ครับ เสื้อตัวนี้ด้วยนะครับแม่ แล้วแม่เนี่ยต้องแยกซักนะ ระหว่างผ้าแม่กับผ้าพวกเราอะแล้วแม่ก็รีดให้ด้วย โอเค
อืม อืมแกสองคนอะนั่งก่อนเถอะแม่มีเรื่องจะพูดด้วย
มีเรื่องอะไรก็รีบพูดมาค่ะแม่ เดี๋ยวเราสองคนต้องออกไปข้างนอกอีก
เดี๋ยวมายกับเจมอ่ะเขาจะมารับแม่ไปอยู่ด้วยนะต่อไปเนี้ยแม่จะไปอยู่บ้านเขา
อะไรกันคะแม่ แล้วถ้าเกิดว่าแม่ไป ใครจะทำกับข้าวทำงานบ้านดูแลลูกเราสองคนน่ะ
แม่คะ มายมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่
ดีลูก
ขอโทษนะคะที่มาช้า
พี่ นี่ หมายความว่าไงอ่ะ พี่พาแม่กลับบ้านทำไมอ่ะ
ก็แม่โทรหาฉัน ให้ฉันมารับ แม่บอกว่าอยู่บ้านแกมาตั้งห้าปีแล้ว อยากจะไปอยู่กับฉัน
แม่ แม่อยู่บ้านผมสบายๆเนี่ยแม่จะกลับไปทำไมอ่ะ
หลานน่ะแม่ก็เลี้ยงให้แล้วจนโตแล้วนะจนหลานเข้าโรงเรียนแล้วนะ
แหมแม่ เข้าโรงเรียนก็ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าแม่ไม่อยู่ใครจะเป็นคนไปรับไปส่งลูกคะ ลูกต้องไปโรงเรียนนะ
ก็พวกแกสองคนไง ลูกแก ก็ไปรับไปส่งกันเองสิ จะยากอะไร
วายผมมีเวลาที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเวลาก็แล้วไป แต่ฉันขอพูดให้เคลียร์เลยนะ พวกแกสองคนเนี่ยให้แม่มาอยู่ที่นี่ ให้แม่เลี้ยงลูกให้แก ตอนที่แกคลอดลูกเนี่ย แกรีบโทรหาแม่ แม่เขาก็รีบมาทันที แต่พอมาถึงที่นี่ แกทำยังไงกับแม่ฮะ ไม่ว่าแม่เขาจะทำอะไรเนี่ย แกก็บ่น แกก็ว่า อะไรก็ผิดไปหมด ไม่ดีสักอย่าง ฉันก็พอจะเข้าใจนะ ไอ้เรื่องปัญหาความสัมพันธ์แม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
โอ้โหพี่ไม้ แม่เขาแค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกมันจะเหนื่อยอะไรนักหนา เราสองคนไปทำงานข้างนอกเนี่ยไม่เหนื่อยกว่าหรอ
ตอง แม่เนี่ยต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด ลงมาทำอาหารให้แก ให้ลูกแกกิน พอพวกแกไปทำงาน เขาก็ต้องคอยทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า ทำงานบ้านทุกอย่าง เขาเหนื่อยยิ่งกว่าพวกแกสองคนทำงานรวมกันซะอีก
พี่ไม้แล้วถามหน่อยเถอะนะว่าบ้านไหนบ้างที่ย่าเขาไม่ช่วยเลี้ยงหลานไม่ช่วยทำงานบ้านฮะมันไม่มีหรอกทำอย่างนี้ทุกบ้าน
แล้วแม่เขาไม่ทำเหรอ แม่เขาก็ทำมาตลอดห้าปีนั่นแหละตอง แล้วเขาก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยสักครั้ง ทุกวันเนี้ยเขายังคอยเกรงใจพวกแกสองคนเลย กลัวจะทำผิด กลัวจะโดนด่าโดนว่า ทีม ฉันขอพูดกับแกในฐานะพี่นะ พ่อแม่ของเราเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตไม่เคยแยกจากกัน แต่เขายอมมาอยู่กับแกตั้งห้าปีคอยเลี้ยงดูแกเลี้ยงลูกให้แกอีกอะ คนอื่นเนี่ยเขาก็คงคิดว่ามาอยู่บ้านแกเนี่ยแม่จะสุขสบาย แต่ที่ไหนได้ แม่อยู่ที่นี่แม้แต่ความเคารพความเข้าใจแม่ยังไม่ได้เลยสักนิดเดียว แล้วแม่จะอยู่ไปเพื่ออะไรอีกล่ะ
นี่มาย นี่พี่ก็แต่งงานออกไปแล้วอะ เหมือนกับน้ำสาดออกนอกบ้านไปแล้วพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราแล้ว แล้วตอนนี้แม่ก็เหลือผมคนเดียวเป็นลูกชายอะเลี้ยงลูกให้ผมพี่ตรงไหนอะ
ลูกก็ลูกของพวกแก ฉันช่วยแกเลี้ยงแล้ว ยังจะต้องให้เงินหลานๆไปโรงเรียนอีก แค่เนี้ยยังไม่พอใจอีกเหรอ
แม่คะ แม่อย่าเพิ่งไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าแม่ไปตอนเนี้ยใครจะช่วยทำกับข้าวแล้วเลี้ยงลูกเราสองคนล่ะคะ
นี่พวกแกสองคนมองแม่เป็นคนใช้หรือไงกัน แล้วใครเขาเป็นคนกำหนดว่าย่าต้องเป็นคนเลี้ยงหลานทำงานบ้าน แต่แม่เนี่ย เขาไม่เคยกลัวเหนื่อยหรอกเขากลัวแค่พวกแกสองคน จะยิ้มให้เขาแบบไม่จริงใจ ก็อย่างที่เขาบอกเลยเกิดกันคนละยุคก็มีวิถีชีวิตที่ต่างกัน แม่ตื่นเช้าแต่พวกแกนอนดึกตื่นสาย ทุกเช้าที่แม่เขาทำงานบ้านเนี่ยเขาต้องมากังวลว่าจะไปเผลอปลุกพวกแกหรือเปล่า แม่เขาทำให้พวกแกถึงขนาดนี้แล้วพวกแกก็ยังจะไปบ่น ว่าเขาทำกับข้าวไม่อร่อยบ้างบ้านไม่สะอาดบ้าง นี่ถึงขั้นให้เขาใช้ผ้าขี้ริ้วถูพื้นทั้งๆที่เขาปวดหลังอยู่เนี่ยนะ แถมยังให้เขาซักผ้าถามหน่อยเถอะพวกแกทำอะไรกันเป็นบ้างไหม
นี่พี่ ไอ้ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย พี่หมายความว่าไง
ใช่ พูดแรงเกินไปหรือเปล่าพี่
แล้วสิ่งที่สามีฉันพูด มันผิดตรงไหน มันเรื่องจริงทั้งนั้น เอาแค่เรื่องช่วยแกเลี้ยงลูกก็พอละ เขาอุตส่าห์ช่วยแกเลี้ยงลูกเนี่ย แม่เขาก็แค่หวังดีกลัวว่าข้าวลูกแกมันจะร้อนเกินไปเขาก็แค่ลองชิมแล้วก็ป้อนให้ลูกแกเท่านั้น แม่ก็แค่ใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าให้ลูกแก แกก็หาว่าสกปรกอีกทำอะไรก็ไม่เคยพอใจสักอย่าง ที แต่ก่อนเนี่ยแม่เขาก็เลี้ยงแกจนโตมาแบบนี้ไม่ใช่หรือไงฮะ
พี่จะเอาเมื่อก่อนมาเทียบกับตอนนี้มันไม่ได้นะเมื่อก่อนกับตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันเลยทุกวันเนี้ยสมัยเนี้ยเขาก็ต้องห่วงเรื่องสุขอนามัยเป็นหลักสิ
ถ้าแกใส่ใจมากห่วงเรื่องนี้มาก แกทำเองไหม แกก็เลี้ยงลูกของแกเองไปเลยสิ หรือไม่แกก็กลับไปถามพ่อแม่แกดูนะ ว่าเขาเลี้ยงแกมาแบบไหนถึงได้โตมาแล้วมีท่าทีคำพูดคำจาที่ฟังแล้วน่าอึดอัดขนาดเนี้ย ฉันเป็นแม่ฉันก็ทนไม่ไหวหรอกนะ
ก็พวกเราสองคนเนี่ยทำงานกันยุ่งมาก ไม่มีเวลามาสนใจอารมณ์แม่หรอกพี่
ใช่แม่พี่คิดมากเกินไปหรือเปล่า
ก็ใช่สิ แม่เขาไม่ได้เรียนจบสูงเหมือนพวกแกนี่ แม่เขาใช้ชีวิตมาด้วยความลำบาก ที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ คือลูกหลานต้องได้กินอิ่ม นอนหลับ มีเสื้อผ้าอุ่นๆใส่ เท่านั้นเขาก็พอใจละ แม่เขาใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด ถ้าแกจะอยากให้แม่เขาเปลี่ยน แกก็ต้องพูดกันดีๆ ไม่ใช่เอาแต่ดุเอาแต่ด่าเขาแบบนั้น แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน แม่พาหลานไปเล่นที่สวน แม่เขาก็ดูแลลูกแกอย่างดีละ แต่ลูกแกดันวิ่งหกล้มด้วยตัวของเขาเอง แล้วแกทำยังไง แกดุด่าว่าแม่ต่อคนทั้งสนาม ถึงขั้นไล่ให้แม่ไสหัวไปด้วยซ้ำอ่ะ แกลองคิดดูสิทีม ลูกแกเนี่ยก็หลานแม่เหมือนกัน ลูกแกหกล้ม คิดว่าแม่เขาไม่เจ็บปวดบ้างเลยหรือไงฮะ
ก็เพราะว่าเราสองคนเนี่ยก็รักลูกเหมือนกันไงครับเราก็เลยโมโหแม่อะ
แกรักลูก แต่แกกลับทำร้ายจิตใจคนที่รักแกมากที่สุดเนี่ยนะทีม พอแล้ว ฉันพูดกับแกกับเมียแกไปเนี่ยก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แกฟังฉันไว้เลยนะ หลังจากนี้ ฉันจะพาแม่กลับไปอยู่กับฉัน แล้วฉันก็จะไปรับพ่อมาอยู่กับฉันด้วย ฉันจะเป็นคนดูแลพ่อกับแม่เอง ฉันจะไม่ยอมให้พวกท่านสองคนต้องแยกจากกันอีกแล้ว แม่คะ กลับบ้านกันนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ย แกเอาไปซักเองเลย
พี่มาย พี่ทำแบบนี้ไม่มีใครเห็นด้วยกับพี่หรอกนะ
แกมั่นใจเหรอต่อ ทุกคนที่ดูอยู่หน้าจอตอนนี้คะ สนับสนุนแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่มายทำหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นด้วยเนี่ย ก็คอมเมนต์มาเถอะนะคะ แม่คะ กลับบ้านเรากันเถอะค่ะ
แม่ฟังให้ผมก่อนสิ แม่ ผมฟังไม่เป็นนะแม่
บางครั้งความรักไม่ได้อยู่ที่การสั่งสอนหรือทำงานแทน แต่คือการเห็นคุณค่าของหัวใจที่เหน็ดเหนื่อย